เราเห็นสิ่งภายนอกเรายังปลื้มใจแค่นี้ แต่ถ้าเราเห็นสิ่งภายในจะปลื้มใจแค่ไหน พุทธังธัมมังสังฆังจากภายนอก ถ้ามันสำรอกอยู่ภายในจนหมดสิ้น กิเลสไปแล้ว และพุทธังธัมมังสังฆังที่มันอยู่ภายใน มันจะปลื้มใจมากแค่ไหน พวกเราลองคิดตามสิ บุคคลมากมายพนมมือด้วยความศรัทธา ถึงปัญญาจะยังไม่หลักแหลม หรือถอดถอนกิเลสอะไรได้ แต่เชื่อไหม บุคคลเหล่านี้ กำลังเดินเท้าใกล้เข้ามาทุกขณะ สู่ความว่างเปล่า สู่จุดหมายปลายทางที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้ว ไม่มีใครจะไม่ถึงเส้นนั้น ช้าเร็วต่างกันเท่านั้น แล้ววันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ รีบเดินเดี๋ยวนี้ อย่าหยุด แล้วการก้าวเดินของเราทุกก้าว พระนิพพานจะใกล้เข้ามาทุกขณะ ทุกขณะ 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 แล้ววันหนึ่งเราจะรู้ว่า เนี่ย แค่เราไม่หยุด ความเพียรพยายามเท่านั้น ทุกอย่าง ก็ถึงพระนิพพานโดยเร็ว หยุดความเพียรเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าเราช้าไปทุกขณะที่การหยุดของเรา เพราะฉะนั้นรีบเดินเสีย